สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมากับ ช่องคนชอบรามเกียรติ์อีกแล้วนะครับ วันนี้กลับมาในวันอังคารนะครับสำหรับคนที่ชอบสีชมพูนะครับ ก็มากดติดตามกันเยอะๆนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องรามเกียรติ์อีกแล้วนะครับ ก็คือ ตอนกำเนิดองคตนั่นเองครับ จากเล่มทศกัณฐ์ยักษ์ร้ายมาแล้วจ้า เรื่องราวจะเป็นยังไงบ้างครับ ไปดูกันเลย หลังจากที่ทศกัณฐ์นะครับ ได้นางมณโฑจากพระอิศวรมาแล้วก็เหาะผ่านไปนะครับ ซึ่งต้องผ่านกรุงขีดขิน ก็คือมีกษัตริย์ครองเมืองชื่อพาลีนะครับ มีน้องชื่อสุครีพ แล้วพอตอนนั้นเนี่ยเขาออกว่าราชการอยู่แล้วเห็นแบบ ยักษ์เนี่ย เห็นทศกัณฐ์เนี่ย อุ้มหญิงสาวสวยงามผ่านเมืองตัวเองมาก็เลย แบบ เหาะขึ้นไปเลยก็คือแบบ เนี่ยเหาะขึ้นไปแบบ วิวเลย และทีเนี้ยก็เข้ามาขัดขวาง ไว้แล้วทีเนี้ยก็เข้ามาสู้กับทศกัณฐ์สุดท้าย ก็ได้นางมณโฑจากเขา มานะครับ แล้วทีนี้ทศกัณฐ์เนี่ยก็เลยเหาะกลับกรุงลงกาไปด้วยความโศกเศร้านะครับ ผ่านมาเจ็ด เดือนพิเภกกับกุมภกันก็สงสัย มาที่พี่ชายของตนเองไม่ออกมาว่าราชการถึงเจ็ดเดือน ก็เลยเข้าไปหาแล้วทศกัณฐ์เนี่ยก็เลยเล่าความหลังให้ ฟังแล้วทีเนี้ยทศกัณฐ์ก็เลยเดินทางไปหาฤาษีโคบุตร แล้วก็ แล้วก็เล่าเรื่อง ให้ฟังตั้งแต่ความหลังฤาษีเนี่ยโคบุตร แล้วฤาษีโคบุตรเนี่ยก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมีอาจารย์ของพาลีอยู่เนี่ยชื่อว่าฤาษีอังคต เดี๋ยวข้าจะไป เจรจากับ เดี๋ยวข้าจะให้ฤาษีอังคตไปเจรจากับมันให้เอง แล้วทีนี้ฤาษีโคบุตรก็ ก็ไปเชิญก็เป็น คุยกับฤาษีอังคตและ แล้วทีเนี้ยฤาษีอังคตเนี่ยก็เลยไปเชิญพาลีมาเจรจาและพาลีเนี่ยบอกว่าอ๋อตอนนี้นางมณโฑเนี่ยท้องกับข้ามาแล้ว และทีเนี้ย ฤาษีอังคตเนี่ยก็เลยแบบ ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ก็เลย แหวะลูกของนางมณโฑออกมาจากครรภ์ซึ่งไม่มีรอยแผลเลย แล้วทีนี้ก็เอาไปฝากไว้กับนางแพะ แล้วทีนี้พอครบกำหนดคลอดเนี่ย นางแพะก็คลอดออกมาตั้งชื่อให้ว่าองคตนะครับ แล้วก็มีพาลีกับนางมณโฑนะครับ เป็นบิดามารดานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สิบ นะ บ๊ายบาย